เธอยอมรับมาเถอะว่าเธอเห็นแก่เงิน คนที่สักแต่มาเรียนเพราะว่าเห็นแก่ค่าจ้าง จะทนเรียนได้สักกี่น้ำพอได้เงินคุ้มแล้วก็หายหัว ตามฉันมา
เอ่อ คุยกันตรงนี้ได้ไหมคะ
กลัวว่าฉันจะทำอะไรเหรอ
ไม่ได้กลัวค่ะ
ไม่ได้กลัวก็ตามมา ฉันถามเธอตรงๆที่มาเรียนที่นี่ เพราะเห็นแก่ค่าจ้างใช่ไหม
ทั้งใช่และไม่ใช่ค่ะ
เลิกตีฝีปากได้ละ เธอยอมรับมาเถอะว่าเธอเห็นแก่เงิน คนที่สักแต่มาเรียนเพราะว่าเห็นแก่ค่าจ้าง จะทนเรียนได้สักกี่น้ำพอได้เงินคุ้มแล้วก็หายหัว
ถ้าจะทำแบบนั้น หนูคงไม่ทำสัญญาผูกมัดตัวเองหรอกค่ะ
สัญญาเหรอ
แปลกใจอะไรคะ ที่หนูต้องทำสัญญา เพราะหนูไม่อยากถูกใครโกง แล้วก็ไม่อยากโกงใครด้วย ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ไปขอสัญญามาดูเองแล้วกันค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ทำตามสัญญาให้ได้ตลอดรอดฝั่งละกัน ฉันจะรอดู
จะคุยกับหนูแค่นี้ใช่ไหมคะ หนูจะได้ขอตัว
เลือดใหม่หัวใจนักปรุง สตรีมตอนใหม่ที่แอป Monomax ดูสดพร้อมกันที่ช่อง Mono ยี่สิบเก้า